นายกสมาคมการค้าขอบคุณทุกหน่วยงานที่ได้ร่วมจัดระบบการเดินทางกลับของแรงงาน ได้เป็นอย่างดีพร้อมเตรียมรถรับส่งแรงงานที่กลับมาทำงานให้มีความรวดเร็วและปลอดภัย ดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชรนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรีกล่าวถึงภาพรวมของการเดินทางกลับของแรงงานกัมพูชา ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ว่าในปีนี้แรงงานทยอยเดินทางกลับจะมีมากเป็นบางวันด่านถาวรบ้านแหลมถือเป็นด่านที่แรงงานเดินทางออกมากที่สุดปีนี้การจัดระบบได้ดีต้องขอขอบคุณทางตำรวจทหารที่คอยอำนวยความสะดวกตามเส้นทางต่างๆตามที่ทางรัฐบาลได้สั่งการมาโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองที่หน้าด่านได้อำนวยความสะดวกร่วมกับทางเจ้าหน้าที่กัมพูชาและที่ผ่านมาก็มีเจ้าหน้าที่ทางกัมพูชาได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมแรงงานและดูการจัดระบบแรงงานของทางสมาคม ซึ่งทางสมาคมได้ให้ความสำคัญของการจัดระบบที่ดีส่วนการเตรียมความพร้อมในส่วนของยานพาหนะที่จะรับแรงงานที่จะเดินทางกลับเข้ามาทำงานนั้นทางสมาคมได้ประสานไปยังผู้ประกอบการที่ถูกต้องตามกฎหมายรถป้ายเหลืองให้มาเข้าคิวจัดระบบและเสริมด้วยรถโดยสารนอกเพื่อให้เพียงพอกับแรงงานนอกจากนั้นยังได้ประสานงานกับหน่วยงานความมั่นคงโดยเฉพาะอสให้มาช่วยในการที่เป่าแอลกอฮอล์ของคนขับก่อนว่ามีการดื่มสุรามาหรือไม่และรถโดยสารที่เข้ามารับแรงงานที่ตลาดบ้านแหลมแห่งนี้ จะมีการจัดระบบให้สามารถวิ่งได้เพียงเที่ยวเดียวเพื่อให้คนขับได้มีเวลาพักผ่อนได้เต็มที่เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นเนื่องจากความไม่พร้อมของคนขับ
ครับปีนี้เราดูภาพรวมสมาคมเนี่ยได้ดูภาพรวมทุกด่านทุกช่องนะครับ ในการกลับ และโดยเฉพาะด่านบ้านแหลมเนี่ยถือว่า แรงงานได้กลับมากที่สุดแต่ปีนี้ก็ก็ทยอยกลับเขาเขาเรียกอะไรกลับสะสม ค่อยๆทยอยกลับมาจนถึงสงกรานต์ ก็เยอะเป็นบางวันนะครับจัดระเบียบได้ดีก็ต้องขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตามเส้นทางทหารนะครับก็ได้อำนวยความสะดวกตามที่รัฐบาล สั่งการมาเรื่องอำนวยความสะดวกและโดยเฉพาะตม.เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองหน้าด่านก็ได้อำนวยความสะดวกร่วมกับ ทางเจ้าหน้าที่ฝั่งกัมพูชาแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝั่งกัมพูชาก็มีการมาตรวจเยี่ยมนะครับแล้วก็มาชมเรื่องการทำงาน ของเจ้าหน้าที่เราแล้วก็ในส่วนของสมาคมที่ได้ดูแลการจัดระเบียบ คือต้องบอกว่าต้องมีการจัดระเบียบให้เป็นระบบนะครับเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะวุ่นวายมากแล้วเผลอๆเนี่ยเกิดการทะเลาะกันแล้วมันเดี๋ยวมันจะเกิดการจลาจลนะครับซึ่งมันเคยมีประสบการณ์นี้อยู่ อันที่สองก็คือในส่วนของแรงงานที่กลับในช่วงฤดูกาลเนี้ยผมก็เลยมองว่า มันจะไม่เยอะเท่าไหร่เพราะมันกลับสะสมไปช่วงที่เขาทำ โฉนดที่ดินของฝั่งกัมพูชาเขาเรียกเอกสารสิทธิที่ดินของฝั่งกัมพูชา ช่วง สามสี่ เดือนก่อนเขากลับสะสมไปพอสมควรนะครับแต่ก็ มีเยอะอยู่ที่จะกลับในฤดูเที่ยวนี้นะครับ ก็คุยกับรถผู้ประกอบการที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็คือรถป้ายเหลืองของกรมการขนส่งเนี่ย ก็บอกว่าให้มาเข้าคิวจัดระบบ แล้วก็มีรถโดยสารนอกที่มาเสริม เพื่อให้เพียงพอต่อ บุคลากรแรงงานที่จะกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทยที่จะมาสร้างเศรษฐกิจ อันนี้เราก็เตรียมเตรียมไว้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมเจ้าหน้าที่ แล้วก็ได้ประสานงานกับฝ่ายความมั่นคงนะครับ ว่า ถึงเวลาเราอาจจะต้องยืมเจ้าหน้าที่หรือว่าอสมาร่วมกันตรวจปล่อย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาจจะมีการเป่าแอลกอฮอล์ของคนขับก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ส่งแรงงาน อีกส่วนหนึ่งก็คือรถโดยสารทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องมีการจัดระบบ ตามคิว แล้วก็ให้วิ่ง ขาเดียว สมมุติว่า วิ่งไปแล้วส่งแรงงานเสร็จแล้วก็ตีรถกลับมามาพักครับ ถึงแรงงานจะมีอยู่ก็ต้องเป็นรถคิวอื่น ซึ่งไม่ให้ไม่ให้เบิ้ลคิว เพราะมันจะเกิดการไม่ได้พักผ่อนแล้วจะเสียหายอันนี้สำคัญมาก ซึ่งเคยมีเหตุพวกนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อีกส่วนนึงคือรถนอกคิว อันนี้เป็นประเด็นปัญหามาก มีโวยวายมั่งมีร้องเรียนกันมั่งแต่เราไม่ยอมนะครับ เพราะว่ารถที่เขาถูกต้องตามกฎหมายเขาต้องได้สิทธิ์ เพราะฉะนั้นรถที่อยู่นอกคิวจะมารับเนี่ยต้องมา ต้องไม่ได้อภิสิทธิ์ในส่วนของเอ่อมาแย่งคนในคิวรถของเขา ถ้าจะได้ก็คือต้องมี เอ่อค่าใช้จ่ายที่จะต้องชดเชยให้กับคิวรถของเขา ซึ่งตรงนี้เรามีการจัดระเบียบแล้วเรา ทำมาหลายปีแล้วนะครับ เพราะไม่งั้นอ่ะมันจะเกิดปัญหาในการทะเลาะเบาะแว้งกัน เดี๋ยวตีกันขึ้นมาแล้วยุ่งนะครับ